ต่อหัวข้อถัดมานะคะ เราก็จะเริ่มเรียนกันแล้วในเรื่อง การแยกองค์ประกอบของแรงนะคะ การแยกองค์ประกอบของแรงเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2ประเภทเนาะ ประเภทที่1ค่ะ แรง2มิติ แรง2มิตินี่ง่ายมาก แค่หนูรู้จัก x กับ y นะคะ x กับ y ทีนี้เวลาที่เราจะแยกอะค่ะ เราจะเป็นตัว F เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะ F เนี่ย มันจะแทนสัญลักษณ์ด้วยคำว่า force ค่ะ force ซึ่งแปลว่าแรงนั่นเอง จะเขียนให้มันดูแตกต่างนะคะ เผื่อว่า นักศึกษาจะได้มองออกว่ามันแตกต่างกันยังไง สองรูปนี้เหมือนกันหรือต่างกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แกนไหนแกน x แกนไหนแกน y เอ่ย ถูกต้องค่ะ แนวนอนคือแกน x แล้วแนวตั้งก็คือแกน y สองรูปนี้เหมือนกันไหมคะ สองรูปนี้เหมือนกันไหม ใครตอบว่าเหมือนนะคะ เหมือนเนี่ยไม่ถูก ไม่ถูกเนาะ สองรูปนี้จริงๆมันก็คล้ายๆกันค่ะ เพียงแต่ว่ามุมเซตาเนี่ยจะอยู่ทางด้านแกน y แล้วก็อันนี้ก็จะอยู่ทางด้านแกน x เวลาที่เราจะแยกแรงนะคะ เราจะแยกโดยการที่แยกแกน x และแกน y fx แล้วก็ fy ค่ะ fx ของเราก็จะเป็น f sin เซตา ส่วน fy ก็จะเป็น f cos เซตา เดี๋ยว เรามาดูกันนะคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ส่วนฝั่งนี้นะคะ fx คือ f cos เซตา ส่วน fy ค่ะคือ f sin เซตา so that แล้วก็มันมีทฤษฎีอยู่ทฤษฎีหนึ่งค่ะ ว่า อันนี้ตามทฤษฎีนะคะ ตามทฤษฎีเลยว่า เซตา ติดแกนไหน แกนนั้น จะเป็น cos อันนี้ให้หนูจำไว้เลยนะคะ สำคัญมาก อันนี้เราก็ได้แล้วเนาะ ลองดูตัวอย่างไหมคะ แต่ตัวอย่างของครูเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ advance นิดนึง เราคงจะไม่ได้เรียนกันแบบนี้เนาะ อันนี้หนูคงจำไม่ได้อะค่ะ เผอิญว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เคยเรียนมาแล้วเหมือนกัน จากปวช1เทอม2นั่นเอง ถ้าสมมติว่า โจทย์จงแยก แรงองค์ประกอบของแรง ถ้ามีแรงตรงนี้นะคะ แล้วก็แรงฝั่งนี้เนาะ อันนี้จะเป็น F1 ค่ะ ขอเขียนให้มันสีต่างกันหน่อย F1 เท่ากับ สมมติเท่ากับ 500 นิวตัน ตรงนี้เป็นนิวตันแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะคล้ายๆกับเวกเตอร์ ซึ่ง เวกเตอร์เนี่ยจะมีหน่วยเป็นเมตร แล้วก็ส่วนแรงเนี่ยจะมีหน่วยเป็นนิวตันนั่นเอง F2 เท่ากับ 36 นิวตัน แล้วก็ F3 เท่ากับ 850 นิวตัน ส่วนมุมนะคะ มุมนี้เท่ากับ 40 ฝั่งนี้เท่ากับ 60 ข้อนี้ครูจะทำให้ดูก่อนนะคะ ถ้าหนูทำได้ ครูก็จะปล่อยให้หนูทำต่อไป ต่อนะคะ ฝั่งนี้คือ F1x เวลาเราแยกเรามีกี่แรงให้เราแยกตามนั้นนะคะ ก็คือมี3แรงจะมีทั้งหมด6ตัวก็คือ F1x F1y F2x F2y F3x F3y ทีนี้มันจะเท่ากับอะไรให้หนูเขียนสูตรก่อนเลยอันดับแรก ครูขอย้ำนะคะ เรื่องสูตร เพราะว่ามันจำเป็นแล้วมันก็สำคัญ ถ้าหนูแทนค่าเลย ครูมองว่าตัวหนูเองอาจจะทำผิดก็ได้ อันนี้ f1x นะคะ ก็มาดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้นะคะ นี่ มันอยู่แกนไหนคะ อยู่ทางด้านแกน y เพราะฉะนั้น x จะเป็น sin นั่นเอง sin เซตาเขียนแบบนี้ก่อนนะคะ ส่วน f1y เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามันอยู่ทางติดกับแกน y นะคะ เพราะฉะนั้นแกน y ถึงเป็น cos นั่นเอง ส่วน f2x นะคะ f2x ให้ดูตรงนี้ค่ะ f2x เนี่ย มันจะอยู่ทางเส้นจำนวนทางด้านขวานะคะ โดยอยู่ทางด้านแกน x นั่นเอง เพราะฉะนั้น f2x ก็จะเท่ากับตัวมันเองเลยก็คือ f2 ไม่มี cos ไม่มี sin นั่นเอง ส่วน f2y เนี่ย ดูนะคะว่ามันเป็นเส้นจำนวนที่อยู่ทางด้านแกน x เท่านั้น เพราะฉะนั้น f2y ตอบได้เลยค่ะ เท่ากับ 0 อะไรที่มันไม่มีค่าเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่สิ อะไรที่มันไม่มีอยู่ในโจทย์นะคะ ตัวนั้นจะมีค่าเป็น0ไม่ใช่ว่าไม่มีค่า เดี๋ยวครูเปรียบเทียบผิดนั่นเอง ส่วน f3x นะคะ ก็ดูในส่วนของแรงที่ 3 แรงที่ 3 เห็นไหมคะ ยื่นมาตรงนี้ มุมอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว f3x ก็จะเป็น cos เซตาใครที่ทำแบบฝึกหัดและทำตามครูทุกขั้นตอนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะได้คะแนนค่อนข้างที่จะเยอะ ส่วนใครลัดครูก็พยายามที่จะให้ แต่ก็คงได้ไม่เท่าเพื่อนเนาะ ต่อมาค่ะคือการแทนค่าเลยค่ะ f1 ดูเท่ากับ 500 ไซน์เท่าไหร่คะ ไซน์40 f2 500 เช่นเดียวกัน ไซน์เท่าไหร่ คอสเท่าไหร่ คอสตัวเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนแค่คอสกับไซน์ส่วนอื่นอย่างเช่นมุมอะค่ะ มันกว้างเท่าเดิมเนาะ เราจะไม่เปลี่ยน f2x f2x ก็เท่ากับเส้นจำนวนเลยก็คือ 36 นิวตัน f3y นะคะ ก็เท่ากับ 850 cos 60 ส่วนอันนี้ก็เป็น 850 sin 60 ขอย้ายนิดนึงค่ะ มันไม่พอโอเค ทีนี้ก็ถึงเวลาหาคำตอบค่ะ คำตอบเนี่ยทุกคนกดเครื่องคิดเลขกันเป็นหรือยัง ถ้าใครกดไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวเวลาเราเปิดเรียนมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวครูจะสอนกดเครื่องคิดเลขนะคะอ๋อทีนี้ดูเครื่องหมายด้วยค่ะ เครื่องหมาย ลืมไปเลย ถ้าแรงไปทางขวาจะเป็นบวก ขึ้นบนก็บวกนะคะ ไปทางซ้ายลบ ขวาก็ลบ เพราะฉะนั้นแล้วตัวไหนมีลบบ้างเอ่ย มี f3y ตัวเดียวเนาะ อันนี้เป็นลบค่ะ อันนี้ก็แต่ต้องแทนค่าเป็นลบเช่นเดียวกัน 500 ไซน์40เท่ากับ 321.39 นิวตัน ตัวถัดมาค่ะ500 cos 40จะเท่ากับ 383.02 นิวตัน 850 cos 60เท่ากับ 425.00 ทีนี้เวลาเป็น 00 ทำยังไง ถ้าไม่มีทศนิยมนะคะ ให้หนูใส่ 00 ไปด้วย เพื่อที่ว่าเราจะได้เกิดความเคยชิน ตัวสุดท้ายค่ะ 850 ไซน์ 60 เท่ากับ 736.12 นิวตัน จบแล้วหนึ่งข้อ ยากไหม ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าใครยากก็ทักมาถามกันได้นะคะ ทีนี้ครูก็จะทดสอบว่าเราเนี่ยดูคลิปวิดีโอที่ครูให้ไว้หรือเปล่า เดี๋ยวยังไงช่วยครูหน่อยเนาะ EX ถัดมาค่ะ จงหาองค์ประกอบ จงแยก องค์ประกอบของแรง ข้อนี้ เมื่อกี้ครูสัญญาไว้ว่าเราจะให้พวกคุณทำบ้างนะคะ ทีนี้จะมีแรงกี่แรงนะ จะทำได้หรือเปล่านะ ต้องทำได้สิ สอนแล้วเนาะ F1 ของเรามองไม่เห็น เดี๋ยวหนูมองไม่เห็น F1 เท่ากับ 452 นิวตัน F2 เท่ากับ 804 นิวตัน F3 เท่ากับ 602 นิวตัน ทีนี้มาดูแรงค่ะว่าจะอยู่มุมไหน ข้อนี้นะคะ ใครที่จะลองทำเนี่ยครูให้ 5 คะแนน 5 คะแนนนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นคนแรกเท่านั้น โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกคลิปหนึ่งค่ะ